ก็กันสวัสดีครับผมเนี่ยสเกมโปเกสกัด สาม ดี ครับผมห่างหายกันไปนานเลยเนาะสำหรับไม่ได้เกมนี้นะสำหรับการ cast เกมนะครับผม งั้นเราจะเข้ากันเลยนะครับผม นะครับผม วันนี้ ผมจะเตรียม ผมจะวิวัฒน์พัฒนาการร่างเมกากับลิซาดอนครับผมเพราะตอนนี้ผมได้เอ้ยเอ้ยเป็นอะไรค้างวะ ไม่เราไอพ่อมึงหยุดหายใจ มาครับผมมันก็เกิดหาแบบนี้ตลอดแหละ เนี่ยบอกเมกาเสร็จแล้ว ร้อยหกสิบเอ็ด ก็ไปเกิดการ ค้างเถอะวะ ผมไปเก็บ แพทนะอันนี้มาแล้วผม เนี่ย ครับผมเราต้องเราต้องมานั่งแก้อันนี้ใช่ไหมล่ะ เพื่อในการได้เพชรอีกแต่ผมมานั่งไล่แก้เกือบหมดแล้วเหลือแต่ด่านนี้ ครับผมด่านนี้ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับผมผมเลย ไปซื้อนี่มาผม แล้วก็ได้หินเมกาจนถึงว่าสี่สิบเจ็ดผมใช้เพชรถึงเก้าเลยก็ได้มาที สี่หินแล้วทีนี้ผมก็ได้ เจ้าวิวัฒน์เมกาลิซาดอนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว วิวัฒน์พัฒนาการร่างเมกาเมกาลิซาดอน X ได้เลย โอ้โห อย่างโหดอย่างโหด เชด เชดไปลิซาดอน X เลยอย่างเท่ครับผมรูปลิซาดอนก็นี่ อย่างที่เห็นครับผม โหเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงไม่ใช่เฟี้ยวครับผม ถุยไม่ใช่ ครับผม พลังเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละลืมให้ดูครับผม เข้า status เหมือนเดิมจากหนึ่งแสนหกเพิ่มมาเป็นหนึ่งแสนเจ็ดครับผม ใช้ได้ผมเจ้าเจ้าลิซาดอนตัวนี้ ส่วนตัวอื่นใครอยากให้วิวัฒน์ก็ บอกก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ นะแต่ตอนนี้โคตรดีใจเลยแม่งได้ลิซาดอน X มาแล้วนะ อันนี้ล่ะอยู่ในฟังก์ชันพัฒนาอยู่ เชดลิซาดอน X โอ้โห เป็นอะไรที่ผมรอมานานสุดๆเลย ผมรอตั้งแต่ผมได้ลิซาดอนใหม่ๆแล้ว ตอนผมได้ลิซาดอนตอนนั้นผมก็ขี่ตัวนี้อยู่แหละแต่เลเวลยังไม่ใช่สิบเจ็ดสิบหกหรอก ผมมีว่าตอน ไอ้เมาส์ตัวเนี้ยยังขี่ไอ้ตัวเนี้ยเลเวลสิบสามผมถึงวิวัฒน์เป็นลิซาดอน กว่าจะได้ X มา รอจนถึงเมาส์เลเวลสิบเอ็ดเลย เชดโคตรเยดโต เยดโดเลยทีเดียวครับผมวันนี้เสียงมาเต็มแน่นอน ลิซาดอน X น้อยคอยรักผมจะไม่ไปแลกร่างใช้นี่หรือแลกแสงนะครับผมนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเขียนเป็นรูปเลโกซ่าเนี่ยผมจะไม่แลกนะ เพราะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะหลายๆคน คนจะบอกแลกไปที่แลกสิเพราะมันทำให้เพิ่มพลังให้นะ ผมไม่แลกครับผมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่สวย ก็เพิ่มพลังก็เถอะแต่ผมไม่ชอบนะแล้วแต่คนจะชอบ นะครับผมไอ้แกะสีชมพู อีกเลยนะครับผมแต่ผมไม่มี นั่นแหละ วิธีง่ายๆครับผมเราก็ต้องไปนั่งเก็บมันเนี่ย นะครับผมให้ครบครับผม แล้วก็ถ้าเราไม่ผ่านอะไร สมมุติเราไปสมมติผมแพ้ด่านที่หกนะเนี่ยสมมติผมแพ้ด่านที่หกได้สามดาว แล้วเราทำอะไร แต่นี่เรา มานั่งแก้ด่านที่หกเท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้เพชรมาแล้วง่ายๆสบาย ครับผม มาดูตัวอย่าง มาดูกันว่าผมจะได้มาทดลองเลยบริษัทเอ็กผมโหดขนาดไหน อันติเปลี่ยนมาใหม่แล้วด้วยโอ้โห เออรู้สึกว่าจะตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับลิซาดอน X เนี่ย เอาเอาเอาดิเอาดิ เอาดิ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  ลงมาดากอนคอไม่โดนครับผม X เข้ามา โอ้ my god โหดกว่าเดิมครับผมตอนนั้นผมตอนนี้ผมสู้ลิซาดอนตอนนั้นอ่ะเออผมได้แค่สองดาวใช่ไหมแต่รอบนี้ได้สี่ถึงขนาดนี้เลย เชโตแก้ด่านได้แล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ผมแพ้แค่ด่านเดียวนะแต่ละอันเนี้ยนะ มานะครับผมพอมันพอมันเสร็จเสร็จก็ เนี่ยผมเวลาเราแก้เสร็จมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย นะให้เราเก็บกดปุ๊บเราก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยสิบเพชรแล้วเห็นไหมง่ายๆกับผม สองร้อยเพชรแล้วโอ้ง่ายจริงๆเลย แต่ด่านผมยังไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่ก็ทำให้ผมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ลิซาดอน X ครับผม ตัวที่ผมรอคอยมานานแสนนานรอจนโคตรพ่อโคตรแม่เลยครับผมถุยไม่ใช่มาด่าพ่อกูไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย นะผม วันนี้คืออะไรที่โคตรดีใจครับผม ไม่สนว่าโปผมไม่สนครับผมว่าโปเกมอนจะเป็นนิสัยหนักแน่นหรือขี้หงุดหงิดอะไร นะครับผม แต่ส่วนมากไอ้พวกลิซที่ตัวแง่มันเขาให้มามันจะเป็นนิสัยหนักแน่นกันหมดเลยนะ จูใครที่ผมไปจับมาก็นิสัยหนักแน่นนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้เขาให้นะผมไปจับมา ตอนนั้นจำได้ก่อนที่มันจะไอเนี่ยที่จริงอ่ะมันไม่ได้เป็นไอตัวหานี่มันเป็นจูไคร่างแรกครับผม แล้วทีนี้ผมรอไม่ไหวไงมันรอนานเกินผมเลยไปจับไอตัวนี้มา ครับผมแล้วก็ ไอเก็บเวลให้มันอะไรต่ออะไรครับผม ไอบิวตัวนี้ ทำให้ไอจูไคตัวเนี้ยไม่ได้ได้ไม่ได้ในเช็คอินแต่ผมไปจับมาเองก็เลยได้มาเลยครับผม เป็นอะไรที่โคตรภูมิใจเลย เป็นอะไรที่โคตรดีครับผม ลิซาดอนครับผมเอิม เฮ้ยไอ มันน่าจะเพิ่มพันหนึ่งครับผมเพิ่งจำได้ เมกาลิซาดอน X เพิ่มเลือดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม มาดูกันนะครับผมนี่ไอ้นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม มาดูนี่กัน นี่ผมได้ speed มาด้วยครับผมตอนนั้นผมได้เยอะอยู่แหละไอหินล้างไอเนี่ย ล้างไปล้างมาผมได้ไอ้นี่ด้วยนะ attack แต่ผมเข้ามาอีกทีมันก็ไม่ได้แล้วโอเคก็ดีอยู่ ได้ speed มาครับผมผมก็บวกเป็นยี่สิบสองแล้ว ถ้าจาก speed เจ็ดร้อยห้าสิบเพิ่มมาเป็นแปดร้อยสี่สิบแล้วครับผม อ่ะตอนนั้นมันแปดร้อยแปดครับผมตอนนี้วีวัดมาเป็นแปดร้อยสี่สิบแล้ว มามาไอ้นี่กันต่อแล้วผม ใส่รัวๆผม บวกสามสองเลย speed จะเป็นยังไงแปดร้อยห้าสิบหกเจ็ดดู เพชรเลยเหลือห้าเลยครับผม ช่วงนี้ไม่อยากดองเพชรครับผมเพราะอะไรรู้ไหมพอลิซาดอนผมอะก่อนที่จะวิวัฒน์เป็นเอกอะ มันได้ไอ้นี่ speed มาครับผมผมเลยไม่ไม่อยากดองเพชรละที่จริงผมก็อยากจะสุ่มไข่นะผมไม่ค่อยสุ่มไข่ระดับสูงแบบสิบครั้งมาก่อนเลย นะครับผม เออคุณอยากจะได้ตัวดีๆไม่ต้องทำเคล็ดลับครับผมสุ่มไปถึงรอบที่สิบเอ็ดครับผมรอบที่สิบเอ็ดมันจะได้ โปเกมอนเทพหนึ่งตัวครับผมนะ เขาบอกแล้วก็จะได้จริงๆเลยผมนับมา channel หนึ่งนับมาหลายรอบแล้วอ่าได้สิบพอรอบที่สิบเอ็ดเขาก็ได้เทพจริงๆด้วย สำหรับ วี ไอ พี ผมแทบไม่ วี ไอ พี เลยนะครับผมมาดูกัน ไม่ไอ้บ้าเอ้ยกดตรงนี้ผม นี่ วี ไอ พี ไม่ขึ้นเลยนะผมนี่แทบไม่ขึ้นเลยเพราะผมไม่ใช่สาย วี ไอ พี สักหน่อยตามผมมีอยู่ในโทรศัพท์สี่บาท <laughs> สายฟรีครับผมสามารถวิวัฒน์เป็นลิซาดอน X ก็ได้ถึงแม้จะเป็นสายฟรีก็เถอะนะผม โคตรเห็นโคตรดีใจเลยเห็นลิซาดอน X ตามหลังกูมาเนี่ยโคตรชอบเลย นะครับผมนี่ก็คืออีกตัวหนึ่งที่สามารถวิวัฒนาการร่างเมกาได้แต่ ผมไม่วิวัฒน์หรอกผมก็ไม่ค่อยสนใจตัวนี้หรอกเพราะมัน เวลาสร้างสามเหมือนเวลาท่าตรงนี้ ร่างสองอ่ะโคตรน่ารักเลยเวลาเวลาเดินขาหลังก็จะน่ารักนะแต่ร่างสามแม่ง ขาหลังแม่งเหมือนขี้ดูดิครับเหมือนมันปวดขี้แล้วมันจะขี้อ่ะเออ ตัวนี้ก็เอาวิวัฒน์ได้เหมือนกันนะผมนี่ตัวอย่างใหญ่แม่งได้เกาะด้วย ไอตัวนี้ก็ด้วยครับผมแต่เขายังไม่พัฒนามั้งหรือเขายังไม่รู้ก็หรือเปล่าไม่รู้ ไอตัวนี้ผมจำได้มันมีร่างเมการ่างเมกามันจะมีช้อนเต็มหัวเลยแม่งลอยได้มันอย่างกับเป็นพระเจ้าเลยควาย ตัวนี้ด้วยผมอีกตัวหนึ่ง โปเกมอนผมไม่ไปหน่อยเพราะผมไม่ค่อยไปได้ไปจับเท่าไหร่ พอ เพชรเหลือห้าเลยจากร้อยเพชรไปอัพดีมากขึ้นครับผม แต่ก็ดีนะ speed เนี่ย นะผมผมชอบ speed สาย speed ดูผมลิซาดอนอัพไปนี่หือไออันไอสีเหลืองๆเนี่ยผมยืดมายาวเลยจะกลายเป็นสาย speed อยู่แล้วนะครับผม จูใครเนี่ยไอสองตัวนี้ มันไม่ค่อยไปไหนผมเพราะผมดูดิคัตติตันประมาณเนี้ย จูใครที่จริง speed มันเยอะนะ แต่ผมไปอัพไปรอบไม่กี่รอบอะ ก็คงสองสามรอบมั้ง แล้วมันก็กลายไอ้นี่ไปเลย นี่ครับผมผมอัพไปจูไคนะผม ไอ้ speed มันเกิดจากสายฟ้าอยู่แล้วแหละผมยังไม่ได้อัพหรอก มาลองอัพกันดูดีกว่านะครับผม จะได้อะไรมาดูกัน ที่จริงลิซาดอนอะ เพราะอะไรมันถึงได้ speed รู้ไหมผมจะเอาเลือดครับผม ค่าเลือดค่า L I F E คือหรือว่าค่าเลือดนั่นเอง แล้วปรากฏว่าผมอัพมาได้ speed ผมเลยโคตรดีใจแล้วก็ลองไปสู้ดูก็ชนะได้เลยนะครับผม ผมก็เลยไม่เอาและเลือดลงลงเลือดเลือดครับผม เมื่อไหร่จะได้อะไรสักทีเนี่ย ขอ ค่า เอ พี เค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ค่า Special Attack ครับผม อัพไปเลย อัพไปเลยครับผม ไหน Special Attack วะ เฮ้ยจูไข่เริ่มออกมาไกลเป็นสาย Special Attack แล้วครับ ที่จริงอ่ะ ที่จริงครับผมพุทธจิบานะมันก็ได้มาแล้วนะ เนี่ยผมพุทธจิตนะได้ค่าเลือดมา มันได้มานานแล้วแหละก่อนที่ลิซาดอนจะวิวัฒน์เป็น X เนี่ย กูยังลืมดูแล้วมันได้กี่นาทีแล้วสิบสองแล้วแหละ นี่ลิซาดอนตอนนี้ก็ โคตรชอบเลยนะครับผม ยิ่งอันนี้แม่ง ยิ่งเราเลเวลเยอะเท่าไหร่เรายิ่งใช้การ์ด อัพค่าพลังเยอะเท่านั้น ตอนนี้ผมอัพจนมาเลเวลห้าสิบสี่แล้วนะ แม่งยังโหดใช้ตังยังหมื่นหกเลยตอนนี้ถ้าเลเวลห้าสิบห้านี่ไม่ใช้หมื่นแปดครับผม ครับผมน่ากระโดดถีบมันชิบหายถุยไม่ใช่ผม ลาพัดเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับผมเพิ่งอัพไม่ไม่นานมานี่เอง บวกหกครับผม ผมบวกเยอะไม่ได้ฮะตอนนั้นผมตังน้อย แล้วก็ช่วงไม่ค่อยได้เล่น ช่วงนี้เพิ่งเลยหัดเล่นบ้างเพราะตอนเพราะเพราะอะไรจะ เมื่อวานผมหัดผมเริ่มเล่นเลยขยันเล่นเลยอะไรรู้ปะเพราะลิซาดอนมันได้หินเมกามาสี่ร้อยสิบเอ็ดแล้วไงร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นสี่ร้อยผมสี่ร้อยร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วผมก็เลยเก็บเก็บเก็บแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเราไปกดซื้ออันเนี้ยเราก็จะแล้วกิจกรรมอันหนึ่งมันจะขึ้นครับผมไม่ได้อันนี้นะ อันไหนว่า อันนี้ครับผม มันจะขึ้นนะว่าเราใช้เพชรเท่าไหร่ใช้ขอเท่าไหร่ก็ต่อเท่าไหร่ครับผม ผมใช้ถึงเก้าร้อยครับผม แล้วผมก็ได้ลิซาดอน X มาเลย อย่างของชอบของผมเลย ลูเกียผมไม่เอาก็พอผมไม่สนเทพหรอก ผมสนแค่ว่าก็คือขอให้ชนะก็พอแล้ว เพราะว่า ปัญหาก็คือเด็ด คุณนะ ไอ้ผู้พัฒนาเกมอ่ะ มึงเอากิราติน่ามาทำไมก็รู้ๆอยู่ว่าด่านสุดท้ายเขาต้องได้กิราติน่าอยู่แล้วนะครับผม ถือเป็นตัวที่ไม่ได้เรียกเลย เพราะมันให้อยู่แล้วในด่านซากมังกรนะครับผม ก็สำหรับผมบอกมาแล้วนะว่าเคล็ดลับการเอาเพชรยังไง แล้วก็เอาหินเมกา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งก็ได้ครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ ได้ลิซาดอน X เลยโว้ยดีใจจัง เปิดคลิปมา